วันนี้กกต.ขอบอกในเรื่อง คุณสมบัติของผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด จากคำถามที่ว่า ถ้าต้องการสมัครรับเลือกตั้ง เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง ในเรื่องนี้ขอตอบว่า มีคุณสมบัติดังนี้
1. มีสัญชาติไทยโดยการเกิด
2. อายุไม่ต่ำกว่า 35 ปี นับถึงวันเลือกตั้ง 3. มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ในเขตองค์การบริหารส่วนจังหวัด ไม่น้อยกว่า 1 ปี นับถึงวันสมัครรับเลือกตั้ง 4. สำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรี หรือเทียบเท่า หรือเคยเป็นสมาชิกสภาจังหวัด สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ผู้บริหารท้องถิ่น หรือสมาชิกรัฐสภา ซึ่งต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามตามกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นกำหนด และไม่ถูกจำกัดสิทธิสมัครรับเลือกตั้งตามที่กฎหมายกำหนด แล้วพบกับกกต.ขอบอกในตอนต่อไปค่ะ